แหม่วันนี้นะคะ เดินเข้ามาในห้างนี่อารมณ์ วี ไอ พี เหมาห้างมากๆเลยนะคะ ก็แน่นอนแหละช่วงนี้ใครๆเขาก็อยู่บ้านกันนะคะ แต่ว่าเรามีร้านเด็ดต้องโดนวันนี้ยังไงก็ต้องมาค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราก็จะฉลองผมทรงใหม่นะคะ ด้วยการมาทานบุฟเฟ่แซลมอนนะคะ ที่เมเจอร์รัชชิโอเอ้ยเมเจอร์รัชชิโอที่นี่ไหนละเออตื่นยังเนี่ยตื่นตื่นตื่น <laughs> เมเจอร์รังสิตเมเจอร์รังสิตใกล้บ้านเรานะคะอ่ะนี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ เออร้านนี้นะคะเราก็คือต้องเข้าแอปของเขานะคะแล้วก็จองเข้ามาก่อนนะคะแล้วก็เนื่องด้วยเมื่อวานเนี่ยเอ่อเป็นการเปิดให้ทานอาหารที่ร้านเนี่ยวันแรกนะคะเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เขาเปิดทำการแล้วก็ นั่งได้แค่ สิบเอ็ดโต๊ะนะคะคนละโต๊ะเออสิบสองโต๊ะสิบสองโต๊ะขอโทษแหมวันนี้มึน สิบสองคนก็คือสิบสองโต๊ะเท่านั้นเองนะคะเขาจะเปิดบริการเป็นรอบๆตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ นะคะ เเราจองไว้ที่เที่ยงครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พลอยมากับเพื่อนอีกสี่คนก็คือสี่โต๊ะนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปทานบุฟเฟ่ต์แซลมอนกันที่ร้านนี้นะคะแล้วก็อันนี้เคยมาเป็นครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วแต่ว่าแซลมอนเขาดีมากๆแล้วก็สดมากๆเลยเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทานกันนะคะทานแซลมอนสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะแก้เลี่ยนเลยนะก็คือสิ่งนี้ค่ะ เติมลงไปจ้า
ก็แน่นอนนะคะ วันนี้เราก็จะสั่งอาหารแบบว่าพอดีพอดี เพราะว่ามาสี่คน แต่ว่าคือนั่ง คนละโต๊ะนะคะ โต๊ะละหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พลอยสั่งซาซิมิแซลมอนไซส์ เอ็ม นะคะ แล้วก็ยำสาหร่าย แล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนทุกครั้งนะคะ ก็จะมีซูชินะคะ มีสลัดแซลมอนนะคะ มีสเต็กแซลมอนนะคะ แล้วก็มีหัวแซลมอนนึ่งซีอิ๊วนะคะสำหรับคนที่ชอบหวานนำแล้วก็เค็มตามนะคะ สลัดแซลมอนที่นี่ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เราไปชิมกันค่ะ
ตอนนี้นะเราเขาก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะ นี่แซลมอนนะคะเราสั่งเป็นไซส์ เอ็ม จ้า จะได้ทานหมดนะคะสลัดแซลมอนผักสดมาก ซาชิมิ ว้าวนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ชอบสุดๆเลยสั่งสองจานเลยนะคะก็คือยำ สาหร่ายเน่นะคะ ซูชิก็มีแต่ซูชิสั่งนิดเดียวพอเดี๋ยวทานไม่หมดนะคะ แล้วก็อันนี้เลยคือ นี่ค่ะ นึ่งซีอิ๊วนะคะ เป็นหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊ว แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสเต็กนะคะ ก็จะมีย่างเกลือกับเทอริยากินะคะ เรามาเริ่มที่อะไรดี ก่อนอื่นนะเราต้องล้างมือก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยเรานะจ๊ะ น่าทานมาก เราไปทานกัน อันแรกเลยก็ขอชิมเป็นยำ ยำสาหร่ายก่อนละกัน เป็นระยะห่างนะคะ วันนี้คนละโต๊ะนั่งเดี่ยวมากี่คนก็นั่งคนเดียวโต๊ะละหนึ่งคนนะคะ ชิมยำแซลมอนก่อนเลย เออ ยำสาหร่ายนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก แล้วก็ อันนี้สลัดนะคะ สลัดแซลมอนนี่รสชาติแบบว่าน้ำสลัดเขาอร่อยนะ กลมกล่อมทานคนเดียวก็ ก็อารมณ์นี้แหละ เพราะว่าปกติอะก็ชอบแบบทานข้าวคนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่แล้ว <chuckles> วันนี้มีเพื่อนมาด้วยสี่คนนะ แต่ก็ต้องนั่งคนละโต๊ะอยู่ดี ทานไปให้เต็มที่เลยค่ะ อืม อร่อยมาก ไม่ค่อยหิวเลยนะ อื้อฮือ มาแป๊บเดียวจะหมดจานแล้วอ่ะ นี่ คือเป็นมนุษย์ที่ชอบทานผักอยู่แล้ว อันนี้ชื่อร้านเขานะคะ ดารุมา ดารุมาซูชิ คือต้องจองผ่านแอปเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่ ก็คือว่า สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้ามาสี่คนนะ ถ้ามาสองคนก็น่าจะ สามร้อยห้าสิบ บาท ถูกมาก ก็วันนี้มาสี่คนจ่ายแค่คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ปกติก็บุฟเฟ่ต์แซลมอนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่า แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ที่นี่คือ สองร้อยห้าสิบ คือปกติเวลาเราไปซื้อแซลมอนแพ็คๆใช่ไหมคะ ก็ ก็จะแพ็คละประมาณ สองสามร้อย แล้วนะ ชิ้นหนึ่งอะ ชิมซาชิมิค่ะ อืม ใส่วาซาบิเยอะอร่อยมาก อร่อยมากค่ะ เนี่ยเขาก็จะแช่มาใน ให้ดูน้ำแข็ง แช่มาในถาดน้ำแข็งแบบนี้ อันนี้เราสั่งเป็นไซส์ M นะคะ แช่มาในถาดน้ำแข็งแบบนี้ วันนี้คือไม่ได้เอาไมค์ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะ ก็ไม่รู้เสียงเบาไปหรือเปล่านะคะ แต่ก็คุยได้ประมาณนี้เพราะว่าไม่อยากรบกวนโต๊ะข้างๆนะคะ โต๊ะรอบข้างนะคะ อืม อร่อยมาก ลองชิม ลองชิมยำ ชิมยำนะคะ ยำนี่เขาจะใส่หอม หอมใหญ่มาด้วยนะคะ ก็รสชาติใช้ได้ค่ะ เรียกว่ายำเขาจะรสกลางๆมากกว่า คือสีสันแบบเหมือนจะเผ็ดนะ แต่ก็ไม่ได้เผ็ด เพราะว่าเขาก็แบบเผื่อคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดมากก็ทานได้นะคะ อืม อร่อย ถือว่าเป็นรสกลางๆ อันนี้คือต้องตักแก้เลี่ยนนะ สำหรับคนที่ ที่ เอ่อ ชอบทานซาชิมินะคะ แต่ว่าร้านนี้ค่าน้ำก็จะต่างหากนะ แต่ก็ไม่ได้แพงมาก ค่าน้ำก็ สามสิบบาท อย่างโค้กกระป๋องนึงเนี่ยค่ะ ก็สามสิบบาท นี่นะคะ ชิม ชิมตัวที่เป็นย่างเกลือก่อนนะคะ อันนี้ก็เขาก็มีช้อนส้อมมาให้ด้วยนะคะ เอาช้อนส้อมละกันจะได้ถนัดอืม อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูชิ้น ชิ้นใหญ่มาก อันนี้คือชิ้นที่ตัดไปแล้วนะคะ ก็ยังเป็นชิ้นที่ใหญ่มากอยู่เลยนะคะ ทานกัน นี้ดีกว่า ชิมเป็นแซลมอนเทริยากิบ้างนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาซ้ำแล้วเราค่อยพาช่างภาพมาด้วย อืม วันนี้ คือพลอยเป็นคนชอบรสเข้มๆนะ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ที่จะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทานต่อให้แบบว่าสะใจกันเลยนะคะ ดารุมะซูชิ ดารุมะซูชินะคะ วันนี้ค่ะ ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย